ชอบร้านแบบนี้ที่สุดเลยนะครับ มีอะไรคาดหวังดีผมชอบนะครับ พูดอะไรก็ได้ โดนช่วงนี้ใครดูฮอร์โมนไหมผมติดฮอร์โมนซีซั่นสองมากเลยครับ โอ้ดู มีใครดูบุญชูไหมฮะ ต้องเป็นรุ่นนั้นหรือเปล่าดูบุญชูนะครับบ้านบ้านผีปอบบ้านผีปอบ เออบ้านผีปอบโอเคโอเค อะไรฮะอะไรฮะ ตบยกมือเฉยยกมือเฉยโอเค เพลงต่อไปนะครับผม ผมทราบด้วยทุกคนกำลังสนุกสนานกับการกินอาหารแล้วก็ดูดปลากุนะครับ ผมขอความอนุเคราะห์เล็กน้อยนะครับ เรามาให้ความร่วมมือเล็กน้อยนะครับใครมีมือถือบ้างครับวันนี้ มีมือถือนะครับมือถือ มันจะเป็นเครื่องที่ใช้โทรศัพท์อ่าแบบนี้นะฮะ ใครมีมือถือนะครับผมขออนุญาตครับยกมือถือขึ้นมาให้ดูหน่อยเร็วเคล็ดลับในการทำให้คนทำตามนะครับ อ่าอ่าอ่า ทุกอย่างโดน แทรกหมดเลยนะครับเอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับ เคล็ดลับในการทำให้คนทำตามนะครับให้พูดเร็วๆโดยที่ทุกคนยังไม่ตั้งตัวทุกคนจะตกใจและทำตามนะครับยกมือขึ้น เออเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะยกมือถือขึ้นมาครับโอเคใครมีมือถือนะครับยกมือถือแล้วก็เปิดแฟลช มันจะเป็นดวงดวงแบบว่าแฟลชแฟลช แบบนั้นครับแบบนั้นเลย แบบนี้เลยนะครับ สองอันแล้วนะครับ ร้านนี้ผมขอไม่มากผมขอสิบแปดอันนะครับ ผมขอไฟสิบแปดดวงนะครับผมจะเริ่มนับนะครับสิบแปดดวงเมื่อไหร่เพลงขึ้นทันทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเกินแล้วครับ เกินก็ยกได้ทุกคนใครมีมือถือเปิดแฟลชแล้วชูมันขึ้นมา โอเค วันศุกร์วันเสาร์วันนี้เราเล่นวันอาทิตย์ เรามีหิ่งห้อยในมือนะครับหิ่งห้อยโบครับ โอ้ หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยนะครับ ไม่มีใครเคยไปงานแต่งงานมาก่อนเลยนะครับ โหแล้วต้องหิ้วโหต้องหิ้วอีกทีนึง อ้าวมาโห งานแต่งงาน ดีมาก โห พร้อมกัน ดีมาก เอาเลยลืมเลยยังโบอยู่ฮะ สนุกมากผมสนุกอยู่คนเดียวเอ้ามาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย มองนานแล้วนะเว้ยเธอก็ไม่เงยหน้าขึ้นมา มือถือยังชกอยู่ยกอยู่เตรียมตัวหนึ่งสองหนึ่งสองสามเพลงมา สวยมากครับผม โอ้ สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่าเอามือถือลงได้ถ้าทางคุณคุณแค่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัดเงยหน้าสักนิดให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก อยากมองยิ่งนักสักวินาทีอยากเห็นหน้าแต่แล้วเธอก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาและเลนิ้วมือลงบนเครื่องนะยิ้มหัวเราะคนเดียวไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างหลังจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือท่องคาถา โอ้จงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อยโอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยถ้าเรื่องน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ เฮ้ยผมคิดอะไรได้อย่างหนึ่งว่ะ คือถ้าทุกคนอมมะละกุไว้ในปากแล้วเรานับแล้วเราพ่นพร้อมกันจะสวยมากนะพี่นะ อ่ะใครอมมะละกุไว้ในปากนะครับอมครับอมครับ พอนับหนึ่งสองสามเราพ่นพร้อมกันนะครับเราถ่ายรูปนะครับ ไม่ได้สนับสนุนให้เยาวชนเรา ปลอดภัยอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับอ่ะทุกคนอมมะละกุไว้ในแก้กระพุ้งแก้มนะครับ อ่ะอมไว้อมไว้โอเคเตรียมตัวหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามพ่นงั้นเอาเป็นว่าถ้าคาถาไม่สำเร็จสารรูปยังคงไม่สำเร็จไม่สำคัญสารภาพมันแค่สมวันที่คิดว่ารักแท้ก็เรื่องว่ากรรมสำคัญก็ซ้ำมากัน Something in my eye คนหน้าคนหาก็สมสูที่ข้างกายสมการกับ x y กันสองทีกำลังได้หางได้ดี x ซ้ายก็นอกเรื่องไปตั้งไกลเรื่องทะเลนทะลึ่งคิดว่าถึงถึงของขี้อายคุยกันเป็นพี่ชายน่ารักอย่างคุณใครเป็นแฟนก็กลุ้มตายก็จีบกันให้วุ่นวายตะลึงตะลึงตึงตะลึงตะลึงตึงตึงไทม์ไลน์อนาคตแต่ไร้กายซัมเมอร์แต่แล้วเธอก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มาก้มหน้าก้มตาและเลงนิ้วมือลงบนเครื่องนั้นยิ้มหัวเราะคนเดียวไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างหลังจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือทองคาถาสองมือซักโอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อยโอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยทาระน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ ว้าวว้าว ว้าว โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อยโอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยภาพละน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ ไม่ใช่มองจอ ไม่ใช่มอง ขอบคุณมากครับ ปรบมือนำแบบซิทคอม